ลูกหนึ่งเดือนกินนมแม่ล้วน ลูกไม่ถ่ายหลายวันผิดปกติไหมดูแลลูกอย่างไรให้ลูกถ่ายได้บอกหมดคลิปนี้ค่ะแม่
คลอดลูกมาตอนที่ลูกคลอดเบบีเราจะเจอว่าน้องเนี่ย ถ่ายบ่อยมากเพราะว่าระบบการขับถ่ายของเด็กอ่ะจะเป็นแบบอัตโนมัติกินปุ๊บออกเลยกินปุ๊บออกเลยแต่พอลูกเริ่มโตขึ้นที่อายุหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนลูกเองดูดซึมเอาสารอาหารในนมแม่นะคะไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมด และแทบไม่เหลือกากที่จะขับถ่ายออกมาเป็นอุจจาระนะคะเนาะเราก็เลยจะเจอว่าเด็กที่อายุหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนนะคะมีการทำงานเปลี่ยนแปลงของลำไส้ที่เปลี่ยนแปลงแบบชั่วคราวคือน้องค่ะนานๆหลายวันถ่ายทีหมายถึงว่าบางคนสามวันห้าวันเจ็ดวันสิบห้าวันนะคะสูงสุดคือยี่สิบวันที่น้องไม่ถ่ายนะคะแต่น้องเนี่ยอาการปกติ ถ้าสมมติว่าเราเราจะรู้ได้ไงว่าเด็กอาการปกติแน่นอนเด็กที่กินนมได้นอนหลับได้นะคะเนาะร่าเริงสดชื่นแจ่มใสน้ำหนักตัวขึ้นดีแต่อาจจะมีอึดอัดแน่นท้องเล็กน้อยเพราะว่ามีลมในท้องเราดูแลทำอาหารหิงนวดท้องแล้วลูกก็ทุเลาลงได้แบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลใดๆนะคะดังนั้นถ้าสมมติว่าเป็นในช่วงหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนนะคะที่พูดไปนะคะเราก็อาจจะต้องมีการดูแลช่วยเหลือลูกการดูแลช่วยเหลือลูกก็คือว่าหนึ่งเนาะตัวของคุณแม่เองไปกินผักผลไม้ช่วยลูกด้วยสองเพิ่มการดื่มน้ำนะคะเนาะช่วยลูกด้วยนะคะ สามเน้นให้น้องกินนมแม่ส่วนหน้านมแม่มีสองส่วนเสมอ นมแม่ที่ออกมาจากเต้านมหยดแรกๆจะเป็นนมแม่สีใสนะคะจะมีส่วนประกอบคือน้ำตาลแลคโตสปริมาณมากน้ำตาลแลคโตสเองนะคะจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการกระตุ้นให้น้องถ่ายนะคะก็เน้นให้น้องกินนะคะนมแม่ส่วนหน้าเยอะๆในช่วงนี้แล้วก็ลูกเองนะคะลำไส้ก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวดีเหมือนกันกับผู้ใหญ่เราอ่ะลำไส้ก็เลยอาจจะยังไม่ได้เคลื่อนไหวดีเพราะฉะนั้นก็ต้องเสริมในเรื่องของการนวดท้องให้ลูกเป็นรูปตัวยูค่ำอ่านะคะเพิ่มแรงดันในช่องท้องโดยการทำท่าเข่าชิดพุงทำท่าปั่นจักรยานในอากาศเหล่านี้ก็จะกระตุ้นทำให้น้องอะค่ะถ่ายออกมาได้แต่สมมติทำทุกสิ่งทำทุกอย่างก็ยังไม่ดีขึ้นโอ้ยแล้วอาการเป็นหนักมากเลยร้องไห้งองแงอย่างกับผีมาบีบคอเออไปโรงพยาบาลเถอะให้คุณหมอช่วยตรวจแบบนี้เป็นต้นพอได้ไอเดียไหมคะอันนี้คือในเรื่องของแบบนมแม่ที่อายุเท่านี้นะ